ตัง
สวัสดีครับ วันนี้บ้านสวนจอมยุทธจะเอาเรือ ไปเก็บสายบัวทำแกงต้มสายบัวนะครับไป
อันนี้ได้ต้องลากเรือไปก่อนเพราะว่าน้ำแห้งแล้วนะครับ
อืม
มันก็คือลายหมูนะส่วนทั้งหมดนี่ก็เป็นสายยูนคานะครับ ที่ที่เอาไว้ ไปทำกระดาษอีกอันนี้ก็ติดต้นอยู่แล้วนะครับยังไม่ติด
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จอมยุทธถืออะไรอะลูก ถืออะไรครับ
ถือไม้พายนะครับ
ถือไม้พายอ่ะรีบเดินรีบเดินไปหาพ่อ
ระวังเสียสีนะ โอ้อุ้ยตกใจหมด
อ่ะขึ้นไป
อ่ะลงขึ้นไปลูก
ตัวขึ้นย้ายขึ้นไปด้วยสิ
อ่ะพายจำบึดจำบึดจำบึดเนอะพายไปไหมเนี่ย นี่พายเรือจำบึดวันนี้พายเรือมาหาอะไรลูก
ไปหาฝักบัว
เก็บ ค่ะเก็บสายบัว
ลงตรงต้นกล้วยนั้นดีกว่า
อ้าว
นี่นั่นไงสายบัว
ไหน นู่นสายบัว เดี๋ยวต้อง
ข้างหลังนั่นไง
อุ้ย นี่สายบัว ดอกบัว เก็บเอาไปแกงส้ม
อ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เก็บเลยครับดูดอกบานๆสิ
จอมยุทธเดี๋ยว
อันนี้หอยปังนะครับ เนี่ย หอยปัง เยอะเลยนี่นี่นี่
อืมเก็บใส่แล้วไว้
หอยปังเนี่ยเขาเรียกหอยปัง หรือหอยโข่งนั่นแหละครับ ใช่ไหม
คนละอย่างกัน
ตัวเดียวกันไหม
คนละตัวกัน
นี่ตูดมันจะแหลมแหลมๆเอาไหมเอาไปกินไหม
เอาไปใส่ เอาไปเลี้ยง
มีเยอะเลยนี่นี่นี่มีแต่หอยเอาตัวใหญ่ๆไป นี่ แล้วเก็บจะเก็บวันนี้จะเก็บสายบัวไป
อะ
ไปทำแกงส้มนะครับ นี่สายบัว
สวยนะ
ดอกดอกบัว
โอ้โหดูยาวมากจอมยุทธดูสิ
อ๋อ
ยาวสวย
เอาดอกบัวไปแกงส้มอืมดอกนั่นน่ะใหญ่ดี
มีเยอะเลยเนี่ยเออนี่หอย อืม เต็มเลย
อืมสีมันไม่เหมือนกันนะเนี่ย สีมันไม่เหมือนกัน อันนี้สี
สีสด
ชมพูเข้ม อันนี้ชมพูอ่อน
จำยุดร้อนเหรอลูก
หนึ่งสองอุ้ยนี
โอ้ย
่
ดึงแรงไปหน่อยเรือ นี่เรือยางนะวันนี้เป็นเรือยาง
นู้นไปเก็บทางนู้นมีเยอะแยะ เก็บหอยไหม
นั่นนะหอย
นี่หอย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 
หอยเยอะเลย
นั่นหอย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 นั่นสามอันสี่สี่อันโอ้
นี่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 จอมยุทธ
เป็นพ่อแม่ลูกกันที่มันนั่นน่ะ
เต็มเลยหอยเนี่ยโอ้ยจมแล้วจมแล้วจมแล้ว
โอ้ย
โอ้ดูได้แล้วโอ้ดูอ้าโดนได้แล
อ้าวอ้าว้อ้าว
วพระเอกโดนได้แล้ว
เมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็หลุดไปตัวหนึ่ง
ครับนู่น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 
มันอยู่ตามสายบัวเนาะ
อืม
เนี่ยหอยมันอยู่ตามสายบัว
นั่นนั่นนั่น
นั่นยังเปิดปากอยู่เลย โอ้ ไป
ไปใกล้
ไปเรือ
ให้มันตกใจ
นั่นไงหกตัว
โอ้โอ้โอ้มันตะแคงข้างนะลูก
เวลา
ว้า
ตะแคงก็ตะแคงสวนกันไง
ว ตกตกตกได้แล้วนี่
อืม เก่งมาก
นี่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 สามนี่
จากพ่อลูกกัน
สามพ่อลูก
หอยเยอะมากนะครับวันนี้
มาเก็บดอกบัว แถมหอยไปด้วย หอยเยอะ บุยนู่นดอกบัวโอ้ยสวย
อุ้ยเรือวนเรือวน
พ่อเอกพายไม่เป็นหรือเปล่า นี่ดอกบัว เอาไปปลูกในสระด้วยได้ไหมเนี่ย
มีแล้วในบัว
อ้าวจอดจอด
โอ้ยหอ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 ยใหญ่หอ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 ยใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ไปเก็บ หอยใหญ่ เห็นไหม กินไหมจะกินไหมหอย
เอาไปปล่อยดีกว่า
ฮะ
ปล่อย
ไปไปปล่อย
ปล่อยในสระเลย
อืม อะ
ไม่ต้องกินหรอกวันนี้หอยอะ
วันนี้จะกินแกงส้มเนาะ
เก็บ เก็บให้เขาดูเฉยๆนะหอย
ดีตัวใหญ่มาก โอ้ยใกล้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 นี่ดอกบัวเกสรดอกบัว
เห็นหอยไหม
เอาจำยุดจำยุดจำยุดเห็นหอยไหมน่ะ
เห็นเห็น
เห็น เห็นช่วยแม่หน่อยอุ๊บเอ้ย
จะจับไว้เก็บ สองตัว
อุ๊บ
โอ้สองตัวอีกแล้วสามตัว
อ่าเอาสายบัวพระเอกถอน
ตัว
นี่บัว
โอ้บัวใหญ่มาก
นี่นี่นี่กำลังจะโผล่พ้นน้ำสองดอก
ดอกบัวบาน
บัวบาน
ยุทธการดอกบัวบาน เอ้ยหนึ่งสองเอ้ยนี่โอ้
เขาเรียกว่าบัวอะไรนะ
บัวบาน
โอ้ยโดนลูกเด่นหอย หอยกระเด็นไปนั่น
นี่ดอกบัว
สวยมาก
พอแล้วมั้งสามสายพอ กินไม่หมดหรอกตรงโน้นมันมีเยอะ เดี๋ยวพาไปดู หอยก็น่าจะเยอะ
น้ำข้าปากเหรอลูกอืม
นะ จะ เตยถุย
อืม
นี่หอย
น่ะหอยหอยโอ้ย
โอ้ยหยุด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 เอาจุ่มน้ำยัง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 
โอ้นั่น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 
หอยเยอะมากเลยนะครับวันนี้
ไม่น่ารับรองเลยนะคะ
เราเรากินเยอะแล้วหอยอะ
อ่ารู้ตื่นแต่เช้าเลยใช่ไหมครับ
สายบัวก็เยอะ ผักบุ้งก็เยอะนะครับวันนี้
อืมผักกระเฉดก็เยอะ
เป็นคลองที่อยู่ ติดกับแม่น้ำที่บ้านเราข้างๆบ้านเรานะครับคลองเนี้ยเป็นคลองสาธารณะ เรียกว่า เรียกว่าสระสระสระตาขาวสระผู้ใหญ่ขาวครับ เนี่ยเขาเรียก
เห็นไหมหมาเราอะ
เอาหมามันวิ่งตามไม่มีเสือวิ่งตามโอ้ดอกบัวนี่ใหญ่มากเลย
อู้
เออ
นี่ดอกบัว ถึงดอกบัวแล้ว
หยุดก่อน
นู่นทางนู้นมีเยอะแยะ
สวยมาก อุ้ยนี่เดี๋ยวจะซูมให้ดู
ดอกผักบุ้งก็สวยนะวันนี้นู่นข้างหลังข้างหลังแม่นู่น
อืม อืมนี่ดอกบัว
ข้างหลังข้างหลังนี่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 ครับนี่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 
ทำได้หลายเมนูนะ ดอกบัวเนี่ยทั้งแกงส้ม ผัดก็ได้นะ ต้มกะทิก็ได้เนี่ย โอ้เยอะเลย ใครอยากมามาได้นะเนี่ย เดี๋ยวจะพาพายเรือ เก็บสายบัว เนี่ยมีแต่ยาวๆทั้งนั้นเลย อ้าว เก็บอีกสักสองสายสิ
ไปเก็บไปเก็บตรงนู้นเยอะดี
เนี่ย สวยนะ
อืม
อืม ไปได้ไกล ๆ เลยเนี่ย
ถ่ายภาพนิ่งหน่อยนะ นี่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 ดอกบัวนั้นเยอะมากเลย
อะ ตรงนี้นะ พี่
ถ่ายถ่ายไหม
เดี๋ยวนะใต้มัน
ข้างใต้สิ นี่
นี่ เป็นไร เป็นลายใช่ไหม ลายดอกบัวเหรอ
ใช่ เป็นลายอย่างนี้เลยอะสวยมาก
อันนี้เขาเรียกดอกบัวอะไรครับ ประยุทธ์ครับ
ดอกบัวบาน
บัวบาน
ดอกบัวแดง
ถ้ามันขึ้นเต็มสระมันก็จะเป็นสระบัวแดงเลย
ใช่
นี่ก็เป็นดอกผักบุ้ง ฝั่งนี้ก็เป็นผักบุ้ง มียอดอ่อนๆเยอะนะเนี่ย อืม
บัว
สวยนะ
ดอกบัวแดงนะครับ เมื่อก่อนมันเยอะมากนะสระนี้ ตอนหลังมันมามีผักตบชวาขึ้นปกคลุมมันขึ้นไม่ได้มันก็เลยตาย แต่เดี๋ยวนี้ผักตบชวามันไม่มีแล้ว เพราะว่าเอาออกหมด มันก็เลยเริ่มขึ้นมาเหมือนเดิม แต่ยังไม่มันไม่สวยเท่าเดิมเมื่อก่อนเยอะกว่านี้
ขายดีหมดแล้วมั้งเนี่ย
อืมพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา บัว ไปทำเป็นแกงส้มสายบัวอืมแกงส้มสายบัว
นี่เราจะไปตรงนู้นขึ้นฝั่ง
หมาหายยังอะ
หมาอยู่บ้านแล้วลูก
กลับบ้านแล้วมา
บานเรือออกได้ด้วย
โอ้โห
เรือก็แตกไหมเนี่ย
แต่อุ้ยมีปลาหรือเปล่า
ปลาเยอะนะคลองนี้มันมาดักตะข่าย เดี๋ยวน้ำลดสักหน่อยอะมาใส่ตะข่าย ดักปลา
อืม
ปลาเยอะมากนี่ดอกบัว
หอยเบบี
ไปตรงนี้สิ
แกงส้มสายบัวใส่ปลาทู ดีไหม
ดีครับ อร่อยมาก
โอ้ย ทับบัวขี้แตกไปเลย
โอ้ยหอยหอย
อุ้ยนี่หอยใหญ่
อืมอุ้ย นี่นี่นี่จำยุทธมาเจอแล้วมาเจอแล้ว นี
อุ๊ย่ โยนใส่ขาโยนใส่เขาลูกอะ
ขาหักเลยไหม
เจ็บไหม เจ็บนะใช่ไหม
เจ็บ
ไป ขึ้นฝั่งตรงโน้น ขึ้นง่าย
ฝั่งไหน
วันต้นยาก
เออเดินไปเดินไปนู่นพ่อเอกลากเรือไปนู่นแล้วไปช่วยพ่อลากเรือไป
ว้าว้าช่วยด้วย
อ้าวจำยุทธ
จำยุทธมานี่ก่อน นี่ครับ บัวที่เราได้ เดี๋ยวจะไปแกงส้มวันนี้
ยาวมาก
ความยาวก็ ประมาณ ประมาณสองเมตรกว่า เพราะเราสูงร้อยเจ็ดสิบกว่า อันนี้สูงกว่าเราอะเอาไปแกงส้มครับ เราไปจิ้มน้ำพริกกินก็ได้ อันสดๆบัวแดงบัวธรรมชาตินะครับอะเดี๋ยวติดตามว่าเราจะแกงยังไง อร่อยไหม ครับ สวัสดีครับ.